อ่ามีหลายคนยังเข้าใจว่าที่เราแผ่ไปเนี่ยหลวงตาบุญเราจะลดลงเพราะว่า
โอ้ยจุดตะเกียง
ฮะ
เล่มหนึ่งอ่ะ จุดอีกสักร้อยเล่มมันสว่างขนาดไหนจะบอก คืออยากให้พิสูจน์ในการแผ่นี่แหละ
ครับ
ว่ามันหมดจริงไหม
บุญหมดจริงไหม
มันหมดหรือมันเพิ่มจริงไหม ไม่ใช่ ฟังเขาลอยๆแบบเชื่อเขาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่สภาพของความเป็นจริงไง
ครับ อืม
เมตตามหานิยมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะบอก ถ้าเองอยากเมตตา มีมีความเมตตาสุดๆเลยนะไม่ต้องไปท่องบทไหนเลยฮะ เองเมตตาตัวเองนะสมอง
เมตตาตัวเอง
ใช่อารมณ์เสียห้าม ห้ามอารมณ์เสียโดยเด็ดขาด
อืม
พอมันจะเสียเองก็สวดมนต์ไป เองนี้จากอารมณ์ ไม่ดี แล้วเองก็ สวดมนต์ไปอารมณ์ดีไป
ครับ
ความดีก็เข้าตลอด
โอ้
ใช่ไหม ใครเห็น มีความรู้สึกยังไงอะ
ครับ
เมตตาไหม
อืม
เราก็มาเราเมตตาตัวเองไง
<laughs>
ถ้าเราไม่เมตตาตัวเองเราก็ทำร้ายตัวเองไง
ครับ
เราหงุดหงิดโอ้โหสะใจเลย กูไปด่ามึงสะใจเปล่าหรอกเข้าตัวเองนั่นแหละ
อืม โอ้ เข้าตัวเรา
ถูก
สะใจตอนพูดใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ก็สะสมความเคยชินไป
ด่าเขาว่าเขากำลังสวดมนต์อยู่ก็แทกกลับมาอีก
ครับ
เป็นสองเท่าอีกเรียบร้อย
อืม
หนักก็อีก
ครับ
ด่าบ่อยๆเอ้าปากเบี้ยวอีกเอ้า
โอ้โห
เบอร์อีกเอ้า
อืม
รู้สึกเบอร์แล้วเอาเริ่มบ้าแล้วตอนนี้
ฮะ
จริงนะเนี่ยพูดเรื่องจริงนะไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ย เพราะนั้นรักษาอารมณ์ไม่ดี ไม่เชื่อก็ลองดูด่าเพื่อ
อืม
แล้วท่านจะอายุสั้นนะ เผลอๆยังไม่สั้นได้กี่กี่กี่วันหรอกโดนกระทืบตายนะ
ฮะ
เพราะไปด่าเขาไง
คือใคร ใครด่าว่าเราเราก็ปล่อยเข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ก็ดีแล้วที่มันด่าเราเราก็แผ่มันไป
โอ้โห
โชคดีนะจ๊ะที่ด่าฉันเนี่ย
อ๋อ
แสดงว่าเธอเป็นคนโชคดีนะเนี่ย
ครับ
ด่าบ่อยๆก็แล้วกัน
อืม
เธอจะได้โชคดี
<laughs> อ่า ได้ยินคำว่าฝากกระแสบุญที่หลวงตาเคยพูดเนี่ยเขาเลยถามว่าการฝากกระแสบุญเนี่ยต่างจากการแผ่บุญหรือแผ่เมตตายังไงมันฝากยังไงฮะกระแสบุญเนี่ย
เอาไว้ไม่ยากอะไรเนี่ยโมทนาบุญนี่พูดมาเล่นสร้างกาแฟเนี่ย โมทนาบุญกับรูปลักษณ์ผู้ที่สร้างเนี่ย
ครับ
ฝากกระแสบุญไว้ กับทุกรูปลักษณ์ ที่ ที่เป็นที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา
อืม
เพราะกระแสบุญพวกนี้มันวิ่งวิ่งตลอดนะตราบใดที่มีคนสวด
ครับ
วิ่งมันวิ่งมาที่เราด้วยเพราะเราฝากไว้ เขาเรียกว่าฝากบุญ
แล้วมีฝากกรรมไหมครับ
มันก็เหมือนกรรมไม่ดีเหรอ
ฝากกรรมหน่อย
มันไม่ได้อะ มันคนละคลื่น
อ๋อ
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้ฮะ
ถ้าจะฝากกรรมก็ฝากกับคนที่เขาชอบด่าบ่อยๆนะ เฮ้ยกูฝากนะไปด่าไอ้คนนั้นให้หน่อยอย่างนั้นได้อยู่
โอ้โห
ถ้ามันไปก็
เพราะเขาเชี่ยวชาญในการด่าว่า
<laughs> มัน เออมันอาจจะโดนกระทืบก็ได้
มีคนถามว่าพระโพธิสัตว์กับพระมหาจักรพรรดินะครับ
มันอันเดียวกันนะตุ
ครับ
ไม่มีโพธิสัตว์องค์ใดไม่เคยเกิดเป็นจักรพรรดิหรอก
อืม
ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันไม่มีองค์ไหนไม่เคยเกิดเป็นจักรพรรดิ องค์ปัจจุบันนี้เกิดเป็นจักรพรรดินับถ้วนที่ไหนเนาะนับไม่ไหว มันเป็น มันเป็นคลื่น คลื่นของที่จะต้องผ่านคนมีบุญจะต้องผ่าน
ครับ
แม้แต่อาสิติบางองค์ก็ก็ผ่านเป็นจักรพรรดินะตุ
ต้องผ่านก่อน
ใช่ อาสิติที่เป็น เป็นสาวกเบื้องขวาของ วิริยะธิกะเนี่ย ส่วนใหญ่จะเคยเป็นจักรพรรดินะ
อืมครับ
เหมือนกับ อาสิติของพระศรีเนี่ยเบื้องขวาเนี่ย ท่านก็เป็นจักรพรรดินะ
ครับ
ตอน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 ที่พระศรีเกิด พระศรีตรัสรู้ท่านก็เป็นจักรพรรดิท่านนะ
โอ้
ท่านก็เลยลา
ครับ
จักรพรรดิมาบวช เป็นเบื้องขวาไง
มันเป็นตำแหน่งนี่เหรอหรือว่ามันต้องผ่าน
มันเป็นตำแหน่ง มันเป็นพลังงานที่ ไม่ใช่ของใคร
ครับ
มันเป็นตัวผ่านของโพธิสัตว์ ทุกองค์
อืม
ที่ผู้ที่เป็นปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิ หรือเป็นพุทธเจ้าอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่มนุษย์ที่รู้ มนุษย์ที่ฝึกกรรมฐานรู้เขาก็ปรารถนาเป็นพุทธเจ้านั่นแหละ มนุษย์ไม่รู้เขาก็ ไม่อยากเป็นเพราะมัน ดูแล้วมันไกลที่จริงไม่ไกลนะ เพราะปกติเราก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้วแต่ท่านบอก
ครับ
มนุษย์ทุกคนในเวียนว่ายตายเกิดทุกคนแหละ แต่เองอธิษฐานไปด้วยสร้างไปด้วยเนี่ยมันก็ค่อยๆทำแต่ละภพแต่ละชาติมันก็มากไปเรื่อยๆแหละ ถ้าเองบอกเอ้ยบุญบารมีไม่มีเนี่ย
บุญไม่ถึงนะ
จงไม่มีต่อไปเรื่อยๆเพราะเองไม่ทำ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ทำมันจะไม่มีได้ไง ไอ้คนที่เขาทำเขาก็มีอ่ะ ท่านต้องถามว่าเองเป็นมนุษย์เหมือนเขาไหมล่ะ
อืม
ถ้าเองเป็นมนุษย์เองก็ทำได้ ไม่ใช่ของใครหรอกโลกเนี้ย
ครับ
เป็นของใครล่ะ ไม่ใช่ ไม่เป็นของใคร ขยันฝึกก็ เวียนว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นกังวล โลกนี้ ใครจะยากดีมีจนใหญ่ขนาดไหนมันก็มันก็ตายเนี่ย เห็นว่าตายเกิดเมื่อเราน่ะเท่ากันนะ
ครับ อ๋อ
มันเท่ากัน แต่ตอนเป็นมนุษย์ไม่เท่ากันนะเพราะมันทำบุญมาไง
ครับ
แต่ขอมันจะให้ไหม ยุคนี้มันไม่ให้หรอก <laughs> ว่ากูทำมา
ครับ
ประมาณนั้นนะ มนุษย์ไม่มีอะไรมากหรอกมีปัจจัยสี่ก็อยู่ได้แล้วล่ะ มาอยู่นี่ก็ได้เนี่ย เนี่ยอยู่ร้านกาแฟเนี่ย ถ้าอยู่ร้านร้านกาแฟเป็นเนี่ยเดือนสองเดือนเนี่ย ถ้าไม่มีทรัพย์เพิ่มขึ้นเนี่ยหลวงตาว่าอยู่ไม่เป็น
อยู่ไม่เป็น
ถูก
อืม ฮะ
จริงเขาไม่ทำอะไรนะ เขาเขาแค่มานั่งสวดมนต์
ครับ
แล้วเขาก็มีข้าวให้กิน
อ๋อ
เออ นั่งสวดมนต์แล้วก็มีข้าวให้กินมีใครว่าใครไหม ไอ้คนว่าน่ะคือคนเสือก บาปด้วยนะจะไปว่าเขาอ่ะ
อ๋อแล้วไป ไปว่าคนอื่น
ใช่
ฮะ
เพราะ คลื่นคลื่นที่ที่เขาปรับเนี่ยเขาปรับให้กินนอนสวดมนต์ไง
ครับ
เขาให้สวดมนต์นะแล้วก็ว่าคนที่เขาสวดมนต์เนี่ยมันหนักนะ
โอ้โห
มันเป็นโรคนะ
ฮะ
อายุสั้นนะ
ครับ
ตายนะทรมานนะ
โอ้โห
ทรกรรมนะ
อันนี้คือ
ตอนนั้นจะไปว่าใครยิ่งคนสวดมนต์ห้ามว่าโดยเด็ดขาดท่านบอก
ครับ
ให้ยิ้มยิ้มสาธุนะจ๊ะ ขอให้ ฉันถูกลอตเตอรี่นะจ๊ะ
ฮะ
คลื่นพุทธมนต์จงมาที่ฉันนะจ๊ะ ขอให้ฉันได้ด้วยนะจ๊ะอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
คิดดีอะทุ
คิดดีฮะ
คิดดีชีวิตก็ดีอะ ถ้าคิดไม่ดีชีวิตจะดีได้ยังไงหรอ
ครับ อืมเรามาชื่นชมกันดีกว่านะไม่ใช่เห็นแล้วก็ว่ากันนู่นนี่กัน
ถูก ถูก ถูก
เพราะว่ามันก็สิ่งไม่ดีก็ออกจากปากเราไปนะฮะก็รับไปเอง
ถูก มันก็เข้ามันก็เข้าปากเราแหละ
เออ
ออกจากปากก็เข้าปากไม่ต้องคิดยากเลย
ฮะ ครับ
หลวงตาคิดไม่ ไม่มีหลายชั้นแต่คิดชั้นเดียว
ครับอืม
คิดหลายชั้นนี่มันพันความคิดพันกัน ลำบากนะ เหมือนพวกพวกคนหลายคนอยากไม่เกิด ฟังแล้วก็ บุญมึงยังไม่รู้เลยมึงจะไป มึงจะไม่เกิด ขนาดบุญมึงยังไม่รู้เลย แต่อู้ยไปฝึกอย่างงู้นอย่างนี้มา ฟังฟังก็รู้แล้ว บุญมันยังไม่รู้เลย
ครับ
เออ
แล้วบุญคือคืออะไร
ความสบายไง
ครับ
เออ เยอะอย่างแล้วเลยนี่บุญหรือเปล่า
อ่า
เรื่องมาก
ฮะ
จะกินก็มากจะนอนก็มากโอ้โหไปไหนก็ลำบาก โอ้ไปไม่ได้นู่นนี่นั่น
ครับ
แล้วเราจะเกิดหรือไม่เกิดล่ะ ง่ายๆฟังฟังไว้ด้วยนะจ๊ะ คนคนที่นิพพานปัจจโยโหตุมีหลายคน
ครับ
หาเรื่องชัดๆบุญคือความสบายเข้าใจไหม
อืม
หลวงปู่ท่านบอกเองบันทึกบุญนี่นะ บุญเนี่ยเป็นตัวทำให้เองจะเกิดหรือไม่เกิด
ครับ
มันอยู่ที่บุญ เองบันทึกไปนานๆเข้าหลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าเดี๋ยวเองไม่รู้ได้ไงว่าบุญยังมีขนาดไหนพร้อมที่จะไปไหนได้เนี่ย
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกถ้าไม่รู้อ่ะ
ครับ
ไม่ใช่ไป เดี๋ยวก็ไปโน่นมั่งเดี๋ยวก็มานี่มั่งเดี๋ยวก็โน่นนะศูนย์กันอยู่นั่นน่ะ กรรมฐาน
ครับ
ก็เลยเบอร์เริ่มเบอร์ก็ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
เบอร์เลยฮะ
เริ่มบ้าเข้าไปเรื่อยๆแล้ว เวลาคุยกันวกวนไปวกวนมาไงก็เริ่มบ้าแล้วไง
คือมันธรรมะหลายสำนักมันตีกันเหรอฮะ
ถูกต้องเลย
อ๋อข้อมูลมันเยอะเกินไปฮะ
ไม่ไม่รู้ไหนมาไหน
อ๋อไม่รู้จะยังไงดีใช่ไหมฮะ
โอ้น่าเอ็นดู ฟังอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ ถ้าฟังก็เลิกเลิกซะนะจ๊ะ ทำใจให้สบาย บังสกุลนะสละไหม
อืม
เราจะได้ไม่ติด
ไม่ติด
เห็นหน้าผัวกับบังสกุลเอา พอออกจากมันก็สละไป
ครับ
เห็นหน้าโลกก็บังสกุล พอออกจากมันก็สละไปมันจะไม่ติดมันไง
โอ้
เอาไม่ติด
ติดไม่ได้นะฮะ
โอ้โหมันติดได้ที่ไหนเราตุ๊
ก็สามีฉันอย่างเงี้ยฮะ
โอ้โหไม่ใช่
กลับบ้านดึกก็โทรตามแล้วเนี่ย
มัน มันไปเล่นใครก็ไม่รู้ ว่าสามีฉัน
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของใครในโลกเนี้ย
โอ้ ครับ
เพลินๆกันนะได้ดี แต่ก็อย่าไปติด
อย่าไปติด
ใช่
ครับ
นี่พูดดีในวันเนี้ยทุกคนที่ฟังในเว็บเนี่ย
โอ้โห
ต้อง โอนเลยนะบัญชีสี่บัญชี ต้องโอนนะวะ อ้าวก็ถูกแล้ว ทำไมล่ะ ไม่รู้เลยว่ามันกสิกรอะไรกรุงเทพอะไร รอมสินเนี่ยไม่รู้หรือไง อ้าว ทานไง
เขาเรียกการเทศนะครับ
โอ้ยไม่ทานทุก
ต้องให้การเทศนะฮะ
คนโบราณเวลาเขาเทศเนี่ย เขาจะมีชามนะไว้ตู้ไม่ทันหรอก
ครับ
ชามเนี่ยเขาจะมี
มีข้าวตอกไม่มี
บุหรี่
อ๋อ
มีบุหรี่ด้วยนะ
บุหรี่เนี่ย
มีบุหรี่มีหมากแล้วก็มีสตังค์
ครับ
เขาจะถวาย พระโบราณก็จะกินหมากไง
ครับ เพราะเมื่อก่อนเข้าวัดก็เลยต้องไปฟังเทศเดี๋ยวนี้คนเข้าวัดน้อยลงก็ต้องมาฟังเทศออนไลน์
ถูกต้องเลย
การเทศออนไลน์
ก็ต้องโอนเข้าบัญชีไง
อ๋อ
เรื่องของเรื่องใช่ไหมล่ะ
เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยนะฮะเราก็ต้องปรับตัวนะฮะ
ถูกต้อง ใช่
อืม
มันไม่เจอกันหรอกมันอยู่คนละขั้วโลกไง
ครับเพราะฉะนั้นใช้ให้เป็นประโยชน์
ถูกต้องเลย ไม่ใช่ไปเล่น ติ๊กต็อก ทั้งวันนะไม่ใช่ ใช้ทำบุญให้ประโยชน์หน่อย
อ๋อ เห็นหลวงตาใส่กำไลครับ
อ้าว ตุ้มไม่รู้หรอคำว่ากำไรอ่ะ
กำไรคือไม่ขาดทุน
มันจะขาดทุนได้ไงคือมันกำไรไง
โอ้โห
โอ้
กำไรอันนี้พิเศษยังไงมันปกติมากกว่ากำไรปกติยัง
มันพิเศษตรงที่อยู่ที่ห้อยหลวงตานี่แหละ
นั่น
เนี่ยมันเป็นกำไรของ
กำไรภาษี
ของ ไม่ใช่ ของพี่คุด เนี่ยพี่คุด จำไว้ เขารู้แล้วมีกำไร
มีกำ
ใครได้ไปก็อธิษฐานเลย อธิษฐานพี่คุดอธิษฐานหลวงปู่อธิษฐานจักรพรรดิ
ครับ
ชีวิตหนูกำไรสถานเดียวไม่มีการขาดทุน
โอ้โห
ทั้งทางโลกและทางธรรม
ครับ
เนี่ย กำไรไม่พร่อง ไปเรื่อยๆ
เพราะบุญมันก็มันก็มีกำไรของบุญแล้วก็ขาดทุนของบุญ
ถูก
ที่คนทำบุญมากแต่ว่าขาดทุนในบุญที่ทำหมายถึงยังไงฮะ
อารมณ์เสียบ่อยๆไง
ครับ
ทำบุญแป๊บๆไปด่าผัวแล้วเนี่ยบุญมันจะเข้าไหมล่ะทุ
โอ้โห
บุญไม่เข้าหรอกนะ
ครับ
อารมณ์ดี ท่านบอก ที่ท่านสอนนั่นแหละในพระไตรปิฎกนะ
ครับ
ละชั่วประพฤติดีทำใจให้ขาวๆทำใจให้ผ่อง
อืม ผ่องใส
ใช่
ครับ
ไม่มีอะไรในพุทธศาสตร์ เพราะนั้นเตรียมตัวเวียนว่ายตายเกิด ตาย ให้มันดีๆหน่อย อย่าไปบังคับมัน
ครับ
ปกติตายเนี่ยนะ ออกจากร่างเนี่ย มันจะยากกว่าเข้า เข้าใจไหม ถ้าเราไม่ฝึก เพราะสาเหตุที่ออกมัน ร่างกายเรามีพิษ
เป็นครับ
ร่างกายเราแก่ชรา โดนของมีคมโดยเฉพาะของมีพิษ ระบบนิเวศทำงานไม่ปกติ มันก็บีบให้เราออก
อืม
ถ้าเราไม่ฝึกเราจะออกไหม
ออกไปตามนั้น
มีสตังค์เท่าไหร่ก็ เสียต้องการในชีวิตรอด ยังไงก็ไม่รอดตายสถานเดียว
ตายแบบไหนเท่านั้นเอง
สู้ฝึกดีกว่า
ครับ
พอมันจะบีบเราเนี่ย เราจะให้มันบีบทำไมล่ะกูก็ออกไปก่อน
อืมเลือกได้กำหนดได้
ใช่ไหมล่ะ โอ้โหฝึกเนี่ยฝึกเพื่อกำหนดได้
ไหมฮะ
จะมาฝึกทำไมเล่า แต่ตอนเข้านี่ง่ายกะ เนี่ยตอนเราเป็นมนุษย์เนี่ยฝึกกำลังมันเลยเนี่ยโอ้ยเกิดเลยดีไหม
โอ้โห
พอจะออกจากร่างหลวงปู่เปิดเข้าท้องเลยฟับเลยเรา
ครับ
ง่าย
ท้องใครล่ะฮะ
ใครก็ได้ที่พาเข้าวัดอ่ะ เข้าท้องใครก็ได้ท่านรับสมัครอยู่แล้ว
ครับ
รับสมัครไม่อั้นเพราะ ท่านต้องการผู้ที่มีประโยชน์ ผู้ที่มีประโยชน์ก็จะไหม
ผู้มีประโยชน์
ถูก
เป็นยังไงฮะ
อ้าว ผู้ที่มีประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดมนุษย์สัตว์วิญญาณทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ
เพราะเราทำทุกวันเนี่ยเราไปไหนเราก็สวดมนต์ไปแผ่เมตตาไป โมทนาบุญบันทึกบุญไปเรื่อยๆไงมีประโยชน์ไหมทุกว่า
มีฮะ
อ้าวก็มีเนี่ย พอออกจากร่างก็อธิษฐาน
ครับ
เข้าท้องเลย หรือไม่เกิดเลยก็ได้
ครับ
นี่มันง่ายๆไม่ใช่ยากหรอก แต่ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
กูจะสวดมนต์ไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ใช่ไหมเออขี้เกียจกันนอนสวดกันแล้วกัน